สวัสดีครับคุณนักเรียนปลายทางที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีเราก็เปิดเรื่องใหม่แล้วนะครับวันนี้เป็น สาระเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสังเกตตำแหน่งนะครับแล้วก็ลักษณะของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะจักรวาล ซึ่งเดิมทีนั้นมีอยู่เก้าดวงนะครับตอนนี้เหลือตัดแค่แปดดวงเท่านั้นเองนะครับ พบกับสาระการเรียนรู้ในวันนี้เลยครับ สาระการเรียนรู้สำหรับค่ำคืนวันนี้ วันนี้ครูจะออกไปดูดูดาวที่กลางทะเลนะ ใครสนใจว่าจะดูลักษณะของดาวกลุ่มดาววันนี้ โทรไปหาครูได้ตั้งแต่เวลาสามทุ่มนะ ครูก็จะไปลอยคออยู่กลางทะเล โดยเรือไปเรือจอด เรือจอด ยาวสี่เมตรยาวห้าเมตรนะ นั่งได้คนเดียว อะไรครับนัดกับนางเงือกไว้ที่เกาะสิงโต นางเงือก เห็นไหม พอมีดวงดาวปุ๊บของคุณมันก็ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บไปแล้ว สาระไกโรเสร็จไปแล้วหรือยังครับ คุณอติพรหนูอติพรเกียรติแก้ว เป็นคนคนสวยเมื่อกี้นี้ฮะ คนสวยออกอากาศเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนครับ นักเรียนต้องระบุได้นะครับว่าตำแหน่งของดาว ลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเนี่ยมีชื่ออะไรบ้าง เขียนสิคุณพี่ แหมคุณพี่อิเล็กทรอนิกส์น้อยหนึ่งโอ้โห ของเราก็จะสอบห้องหนึ่งก่อนเพื่อนครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เพราะห้องอื่นนี่กลัวทั้งนั้นเลยนะ ห้องหนึ่งห้องสองต้องสอบก่อนนะครับ ห้องห้าอันดับสาม ห้องสี่กับห้องสามยังไม่จะรู้จักจิงฉุบน่าจะห้องสี่ก่อนแล้วห้องห้าอันดับสุดท้าย ในระบบสุริยะนะครับนักเรียนครับ รูปภาพไหนอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ แคปชั่นที่สี่